ท่านประธานที่เคารพ ผมสงวน พงษ์มณีเพื่อไทยจังหวัดลำพูน ต้องขอขอบคุณรัฐบาลที่ได้กรุณาสนใจ ปัญหา ข้อขัดแย้งทางประวัติศาสตร์แล้วก็พยายามที่จะบันทึกเรื่องเหล่านี้ไว้ ผมอาจจะมองเห็นต่างจากเพื่อนสมาชิก อยู่ มุมหนึ่ง คือผมมองเห็นว่าถ้าหากว่าเขียนแค่นี้นะ ผมว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ย จะทำให้เกิดความขัดแย้ง ในสังคมมากขึ้น ท่านประธานครับเพราะว่า มันเป็นการเขียนขึ้นมาเพื่อที่จะ เหมือนกับ การเขียนเหมือนกับสูจิบัตรกีฬาว่า กรมนี้จะมีหน้าที่ทำอะไรบ้างเท่านั้นเอง และต้องการเก็บเอกสารไว้ ผมก็คิดว่าเอ๊ะแต่ผมจะมีส่วนร่วมกับ กฎหมายฉบับนี้ตรงไหน ก็คิดว่าน่าจะต้องขอแปรยติในส่วนที่ว่าด้วยหน้าที่ของกรม กับส่วนที่ว่าความรับผิดชอบของกองทุน ผมจะเพิ่มอะไรลงไปครับให้เกิดความสมบูรณ์ ผมคิดว่า มันไม่มีส่วนใดเลยครับท่านประธานท่านรัฐมนตรีครับ ที่รับรองสิทธิพลเมือง ไว้ในนี้เลย วันนี้เราจะเห็นว่าสมาชิกของพวกเราทั้งหมดเนี่ย พูดในสิ่งเดียวกันคือต้องการให้ประเทศนี้เนี่ยได้บันทึกประวัติศาสตร์สองกระแส เราบันทึกประวัติศาสตร์กระแสเดี่ยวหมดเลย ผมจะเรียนถามท่านประธานว่าถ้าปีนี้เนี่ย เป็นพ.ศ. 3000 อีก 400-500 ปีข้างหน้าเนี่ย ผมเรียนถามว่าเราต้องการรู้อะไรในพ.ศ. นี้บ้าง นี่คือเหตุแห่งการมีกฎหมายฉบับนี้ ก็ต้องบอกว่าเราอยากจะรู้ว่าคนสมัยนี้เนี่ยคิดอย่างไร มันจึงมีเหตุมีผลพอสมควรหรือเปล่าหรือว่าจำเป็นอย่างยิ่งเนี่ย ผมกลับมองว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่หน่วยงานนี้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะสร้างแนวคิด เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยเพื่อไม่ให้เกิดความแตกแยกคือบันทึกประวัติศาสตร์สองกระแสพ.ศ.นี้เนี่ยคนในประเทศนี้เนี่ย มีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ในปีพ.ศ. 2481 ปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่นักสู้ภาคเหนือเสียชีวิตมรณภาพ ท่านพูดไว้ในหนังสือที่เรียกว่าศาสนาสองห้องท่านยืนยันว่ากบฏเงี้ยวเมืองแพร่ที่บันทึกโดยส่วนกลางเนี่ย เป็นเรื่องสงครามไม้สัก แล้วบอกด้วยว่าเป็นการแย่งชิงไม้สัก กับคนที่ภาคคนกรุงเทพเนี่ยกับคนฝรั่ง โดยมีเจ้าเมืองภาคเหนือเป็นผู้ขาย เขียนไว้เป็นหนังสือเลยนะครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ย มันผิดจากประวัติศาสตร์หลักของไทยเนี่ย จดหมายเหตุจะบันทึกยังไงหรือจะทิ้งไป การลุกขึ้นสู้ของคนแม่แจ่ม ในช่วงนั้นน่ะ ในช่วงปี 2400 กว่านิดๆเนี่ย เขาจับนายอำเภอตอนนั้นนะตัดหัวทิ้งในบ่อน้ำตรงนั้นเรียกดอนสาร เหตุอะไรตัดหัวคือไปเก็บภาษีซ้ำซ้อน ไม้สักเก็บสองรูปีอ่ะคือ2 บาท เขาเก็บบาทเดียวไปเก็บอีกบาทหนึ่งเขาทนไม่ไหวลุกขึ้นมาจับฆ่าเลยแล้วจะบันทึกประวัติศาสตร์นี้หรือเปล่า การต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับเกิด2ตำบลที่มีประวัติศาสตร์อยู่ คือตำบลหนึ่งเรียกตำบลแม่ทัพตำบลทัพคือแม่ทัพของเขาอยู่ตรงนั้นแล้วเขากล่าวอ้างมากรุงเทพส่งไปเขาเรียกข้าศึกหรือมีตำบลแม่ศึกอยู่ตรงนั้น นี่คือการบันทึกประวัติศาสตร์โดยเป็นเรื่องเล่าเป็นสถานที่เป็นตำนานเป็นเพลง ผมพูดเรื่องนี้เพราะอะไรครับ ผมอยากจะชวนท่านประธานเนี่ยไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นเราไปสัก100 กว่าปีนิดๆในปีพ.ศ. 2411 ท่านฟังให้ดีนะฮะปีพ.ศ. 2411 มีสัญญาระหว่าง3ประเทศของคน3กลุ่มเกิดขึ้นในภาคเหนือ คือสัญญาระหว่างเจ้ากรุงสยามหมายถึงกรุงเทพเท่านั้นนะฮะ กับเจ้ากรุงอังกฤษ ทำเรื่องอะไรครับ ทำเรื่องขายไม้ของภาคเหนือซึ่งอังกฤษซื้อไว้เนี่ยทำสัญญากัน แล้วสัญญาฉบับนี้ก็เป็นเอกสารทางสัญญาอยู่ในกระทรวงต่างประเทศ ในนั้นสัญญานั้นบอกว่าภาคเหนือเขาเรียกว่าเจ้าของไม้ เจ้าของไม้เนี่ยทำฝ่ายหนึ่ง เจ้ากรุงสยามฝ่ายหนึ่งเจ้ากรุงอังกฤษฝ่ายหนึ่งทำสัญญาต่อกัน และในพศใกล้เคียงก็มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นที่ภาคใต้ ระหว่างเจ้ากรุงสยามกับเจ้ากรุงอังกฤษเหมือนกัน เรื่องไหนครับเรื่องรัฐปัตตานี สัญญากันอย่างนี้แล้วก็แบ่งกันแบ่งพื้นที่กันไอ้นี่ภาคเหนือเนี่ยเป็นเรื่องการซื้อไม้สัก ผมพูดเรื่องนี้ทำไมครับ เพราะว่ามันเกิดสถานการณ์อย่างนี้ขึ้นมาในประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่พ.ศ. 2482 เพราะอะไรครับ 2481 เนี่ยทนไม่ได้แล้วรัฐสยามถึงหมายถึงกรุงเทพอยู่ไม่ได้ เพราะคนทั่วประเทศลุกขึ้นสู้มีกบฏเจ็ดเจ้าแขกเรียกเขาเป็นกบฏเพราะจับเขาข้อหากบฏกบฏผีบุญเรียกเขาเป็นกบฏเพราะจับเขาในข้อหากบฏกบฏครูบาศรีวิชัยถูกจับ3 ครั้งข้อหากบฏทั้งสิ้น มีหลักฐานหมดบันทึกไว้โดย มิชชันนารีบันทึกโดยหนังสือภาษาอังกฤษสมัยนั้นมีไว้หมดเลย สิ่งเหล่านี้เก็บไว้ที่หอจดหมายเหตุแล้วไม่ยอมให้ใครอ่าน ตรงนี้เนี่ยถือว่าไม่ได้รับรองสิทธิพลเมือง เพราะเข้าใจว่าถ้าให้อ่านให้รู้แล้วจะแตกแยก สาระตรงนี้ที่ผมพูดว่าถ้าไม่เขียนเรื่องสิทธิพลเมืองไว้เนี่ยไม่ยอมรับความเห็นที่แตกต่างไว้ในตรงนี้นะท่านประธาน ท่านรัฐมนตรีต้องไปเป็นประธานเรื่องนี้แน่นอนซึ่งผมจะไปแปรยติให้เพิ่มเรื่องนี้เข้าในมาตรา 6เป็นหน้าที่ของกรมฮะเพิ่มเข้าไปว่ามีหน้าที่อะไร แล้วพูดถึงเรื่องกองทุนว่าจะต้องทำหน้าที่อย่างไร ท่านครับเรามีเอกสารมากนะ เมื่อมันต่อสู้กันมาครั้งนั้นน่ะท่านประธาน เกิดอะไรขึ้นครับ ทำให้เกิดการเปลี่ยนชื่อประเทศเป็นประเทศไทยเพราะทุกคนเป็นคนไทยเหมือนกันหมดไม่ใช่สยามเขาไม่เอาสยามเขาจึงเอาไทยก็ไทยเกิดขึ้นในปี 2482 แล้วก็เลยมีบิดาแห่งประวัติศาสตร์เนี่ยมาเขียนเรื่องใหม่เมคอัพเรื่องยกเรื่องใหม่ขึ้นมาทั้งหมดประวัติศาสตร์ของเราก็เลยไม่มีเหมือนท่านสถาพรพูดเมื่อกี้ต้องขออนุญาตเอ่ยนามท่านวันนี้คนลำพูนต้องยอมรับว่านางจามเทวีเนี่ยมาจากลพบุรีทั้งที่เขาอยู่ที่นั่นเป็นเมงคะบุตรคือบุตรของเมง แล้วใครบอกว่าเขาอยู่ลพบุรีครับอาจารย์ด็อกเตอร์คนหนึ่งชื่อประเสริฐผมไม่บอกนามสกุลไปอ่านตำนานภาคเหนือแล้วบอกว่าเมืองละวะปุระเนี่ยน่าจะหมายถึงแผงเป็นพระแล้วคือลพบุรีเข้าใจเอาเองไม่ได้อ่านประวัติศาสตร์จากการประเมินด้วยภาษาเนี่ยเลยกลายเป็นว่านางจามเทวีมาจากลพบุรีเพื่อสมอ้างว่าภาคเหนือเนี่ยอยู่มาจากทางทิศใต้นะให้ยอมรับแค่นี้ ท่านครับทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยมันมีเอกสารอยู่แต่เราไม่ยอมรับ ผมถามต่อว่าจดหมายเหตุถ้าผมถามว่ารับเรื่องนี้ไหมท่านต้องบอกว่ารับแน่นอน ท่านรับประวัติศาสตร์ของพระพุทธเจ้าไหมรับแน่นอนพระองค์ท่านเกิดวันไหนเสด็จไปคลอดตรงไหนบันทึกเป็นเรื่องเป็นราวตามจันทรคติหมดเลย กี่ค่ำทำอะไรวันนี้ทำอะไรมีหมดนั่น 2,500 ปีเราเชื่อแต่หลังจาก 2,500 ปีที่บันทึกเมืองไทยเนี่ยเรากลับไม่รับ ประวัติศาสตร์เมืองไทยที่เก่าที่สุดเนี่ยเขียนไว้ในตำนานสิงหนวัตกุมารพูดตั้งแต่พ.ศ. 138 ว่าอพยพมาตรงไหนสร้างเมืองไหนห่างจากน้ำโขง 5,000 วาห่างจากตรงนี้ 7,000 วามีเมืองอะไรบันทึกไว้หมดแต่บอกว่าคนกลุ่มที่มีอำนาจสูงสุดในขณะนั้นบอกว่าอันนี้เป็นตำนานไม่น่าเชื่อถือ ก็ทำลายหมดเพราะกลัวแล้วกลัวความแตกแยกยิ่งเขียนกฎหมายฉบับนี้อย่างนี้ยิ่งส่งเสริมความแตกแยกมากขึ้นอีก ผมยืนยันว่าจะต้องขอแปรยติ ในมาตรา2มาตรานี้โดยเพิ่ม2อย่างนี้เข้าไป ท่านประธานครับถ้าเรายอมรับบันทึกประวัติศาสตร์สองกระแสเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น ความแตกแยกจะลดลงทันทีครับ ผมถามท่านประธานว่าเรายอมรับความจริงไหม เอกสารของภาคใต้ที่เขาอ่านให้ผมฟังเนี่ยเป็นภาษาอื่นนะฮะ ทำไมผมพูดเรื่องนี้เพราะกำลังจะบอกว่าทั้งประเทศเราเนี่ยไม่มีหนังสือไทยแบบนี้อย่างเดียวนะฮะ ที่อาจารย์นครพูดเมื่อกี้ก็คือว่าตอนนั้นน่ะสุโขทัยเนี่ยมันมีขอมอยู่ขอมก็มีตัวหนังสือขอมภาคเหนือเรียกว่าตัวหนังสือขอมโบราณตัวหนังสือขอขาบก็เรียกว่าอักษรขาบอักษรขอมโบราณและภาคเหนือก็มีอักษรภาคเหนือภาคอีสานก็มีอักษรภาคอีสานภาคใต้เขาก็มีอักษรเขา วัฒนธรรมสูงสุดที่เอาคำพูดมาเป็นสัญลักษณ์คือตัวหนังสือเนี่ยนี่คือสุดยอดของวัฒนธรรมมันทับซ้อนกันอยู่เหมือนนมชั้นเลยครับ ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราไม่ยอมรับการทับซ้อนทางประวัติศาสตร์เราบอกว่าคุณไม่มีอยู่ในสังคมนี้มันจะอยู่ได้ยังไง ถ้าผมไม่พูดเรื่องนี้เนี่ยผมก็ถามว่าแล้วเวลาผมไม่ไปยติท่านจะรับเรื่องนี้กับผมไหมอะ เราต้องเขียนกฎหมายให้เกิดการยอมรับซึ่งกันและกันวันนี้ภาคใต้เขาบอกว่าสยามประเทศเนี่ยมาทำสัญญากับรัฐเขาและแบ่งไปครึ่งหนึ่งอังกฤษแบ่งไปครึ่งหนึ่งอังกฤษเอาไปแล้วคืนสยามประเทศไม่คืนเนี่ยคุณตอบว่าไม่มีความจริงหรือไง วันนี้คุณบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีความจริง ไม่จริงไม่มีความคิดแตกแยกประเทศไม่มีได้ไงเขาสอนกันอย่างนี้ มีเอกสารอย่างนี้ผมอ่านแล้วฟังมากับหูเป็นอย่างนี้ผมไปดูภาคเหนือก็เหมือนกันมีคนพูดเรื่องนี้เหมือนกันแต่ภาคเหนือไม่รุนแรงอย่างนั้น เพราะว่าศาสนามันใกล้เคียงกันวันนี้นะฮะ เล่าเรื่องไม่เกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้สั้นๆเราพยายามเรากลัวพระสงฆ์นะฮะเพราะพระสงฆ์ลุกขึ้นสู้ทั่วประเทศไง เราจึงให้พระสงฆ์นี่ไม่ต้องไปเลือกตั้งไม่ต้องมีสิทธิทางการเมืองตัดพระสงฆ์ออกไปจากสิทธิการเมืองวันนี้ศาสนาไหนบ้างอะ ที่ไม่มีพระสงฆ์ไปเลือกตั้งของศาสนาอื่นผู้นำทุกศาสนาได้สิทธิทางการเมืองยกเว้นศาสนาพุทธสูญเสียสิทธิทางการเมือง จะทำอะไรก็ออกมา องค์กรหลักอย่างเนี้ยเกิดปัญหาในที่สุดเนี่ยเราไม่เข้าใจตัวเองฮะทำไมเราไม่คืนสิทธิทางการเมืองให้กับศาสนาพุทธ สงครามศาสนาจะเกิดขึ้นก็เพราะว่าคนศาสนาหนึ่งคนไทยศาสนาหนึ่งนับถือศาสนาหนึ่งเนี่ยมีสิทธิทางการเมืองหมดเลยแต่คนไทยนับถือศาสนาพุทธไม่มีสิทธิทางการเมืองแล้วเอกสารจดหมายฉบับนี้กฎหมายฉบับนี้จะไปรองรับประวัติศาสตร์ยังไง จะให้ยอมไหมครับพูดเรื่องนี้บัดได้ไหม ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าเห็นด้วยกับกฎหมายฉบับนี้แต่ต้องมีมาตราหรือข้อความที่เกี่ยวเนื่องรองรับกับการยอมรับสิทธิของพลเมือง กฎหมายฉบับนี้มันยอมรับ สิทธิของใครครับของเสนาบดีเพราะรัฐนี้กลายเป็นรัฐของเสนาบดี ทำอะไรได้หมดต้องเหมือนกันนะครับเอกลักษณ์ของชาติต้องเหมือนกันต้องมีความเป็นหนึ่งมีประเทศเดียวในโลกครับ ประเทศอื่นเขาตั้งหลักอย่างนี้เอกภาพของประเทศเขาเนี่ย ตั้งอยู่บนความหลากหลายของวัฒนธรรม เราไม่ยอมรับเรื่องนั้นแล้วเราจะมาออกเรื่องนี้อีกเข้ากับสำทับให้คนแตกแยก วันนี้บอกว่าเรื่องนางจามเทวีเนี่ยโอเคแล้วบันทึกว่าคนส่วนหนึ่งบันทึกว่ามาจากลพบุรีแต่มีหลายแนวคิดเชื่อว่ามาจากท้องถิ่นคำแค่นี้มันผิดอะไรใช่ไหมครับหาช่องทางให้เกิดมาตรานี้เข้าไปด้วยผมจะพูดแค่นี้มีสาระแห่งการพูดมากมายผมสรุปอย่างนี้นะฮะ ถ้าเราเขียนกฎหมายฉบับนี้เพื่อให้คนรุ่นหลังอีก100 ปี1,000 ปีเนี่ยมารู้ว่าพศนี้มีอะไรเนี่ยเราต้องให้บันทึกประวัติศาสตร์สองกระแสไม่อย่างนั้น ข้อเขียน ซึ่งผมถือว่าอันตราย ข้อเขียนซึ่งเขียนเป็นความรู้ถึงการต่อสู้6 ตุลา14 ตุลาและไม่กี่ปีมานี้ก็บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์โดยการเขียนให้ตำราในโรงเรียนเนี่ยนี่เขาเรียกว่ากระบวนการผลิตซ้ำทางวิชาการ เหมือนกับวาทกรรมทางการเมืองทั้งหลายที่เป็นกระบวนการผลิตซ้ำทางการเมืองแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ นักโทษชาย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 เป็นคนไม่ดีในสายตาองค์รวมพูดจนกระทั่งว่านักโทษชายเป็นวัตถุประวัติศาสตร์ใหม่อันหนึ่งขึ้นมาคนก็เลยไม่เห็นคำพูดนั้นก็เลยกระตอกย้ำความแตกแยกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่คือกระบวนการผลิตซ้ำทางการเมืองถ้าสมมุติว่าผมไม่พูดเรื่องนี้ไม่มีตรงนี้เข้ามาเนี่ยกฎหมายฉบับนี้จะส่งเสริมการผลิตซ้ำทางการเมืองให้เป็นสาระที่ทุกคนต้องยอมรับความแตกแยกจะเกิดขึ้นทันทีและจะฝังลึกมาก